อืมแคบหมูพี่น้อง กรอบๆ หาโมงแลง เนื้อเป็นถุ่มหนึ่งนะพี่น้อง ผักกาดหิน แซ่บแห้งพี่น้อง มันก็ตำซั่วไหม ทั้งตำทั้งห้วยด้วยพี่น้อง แคบหมูก็ได้ ลืมหอดซอนพี่น้องมือ เปล่าหลาย แซ่บแห้งพี่น้อง เอาม่วนเข้าไปไง อืมดีตายกัน